วันที่หนึ่งธันวาคมของทุกปีนะครับเป็นวันเอดส์โลกเอดส์เนี่ยปรากฏขึ้นในโลกเราเนี่ยสี่สิบเอ็ดปีแล้วเมืองไทยเราก็มีคนไข้สี่ปีหลังจากนั้นจากเดิมที่ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเนี่ยรักษาไม่ได้เป็นแล้วมีแต่เสียชีวิตอย่างเดียวกลายเป็นโรคที่ตอนนี้รักษาได้ไม่เสียชีวิตจากเอดส์นะครับมีอายุยืนยาวก็คืออื่นทั่วๆไปเพราะว่าเรามียาต้านไวรัสที่มีประสิทธิภาพสูงมากเลยนะครับที่คนไข้กินไปไม่ถึง หกถึงสิบสอง เดือนเชื้อในตัวเขาเนี่ยจะมีน้อยมากเลยภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงขึ้นร่างกายก็แข็งแรงขณะเดียวกันเมื่อเชื้อมีน้อยมากก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นได้นะครับโรคเอดส์เนี่ยกลายเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรคหนึ่งเหมือนกับเบาหวานเหมือนกับความดันโลหิตสูงแล้วก็มียาป้องกันการติดเชื้อซึ่งได้ผลเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เรียกว่า เพรป ซึ่งคนที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากินยาที่ว่านี้โอกาสที่จะไปรับเชื้อใหม่มาก็เกือบจะเป็นศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่สามารถจะถ่ายทอดเชื้อให้คนอื่นได้จากการกินยากับมียาป้องกันไม่รับเชื้อใหม่ก็แปลว่าเอดส์น่าจะหมดไปจากโลกนี้ได้